สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ See Channel หน้างานนะครับ วันนี้ได้พานักเรียนนักศึกษานะครับมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับงานเสาเข็มนะครับหน้างานทีนี้ จะดูว่าวันนี้หลังบ้านนี้นะครับจะเป็น เสาเข็มแบบเข็มเจาะนะครับเรามาดูว่า มันเป็นยังไงนะครับตามมาเลยครับ นะครับ หลุมนี้นะครับเราจะเห็น เข็มเจาะนะครับที่บ้านหลังนี้ นะครับบ้านหลังนี้ได้ออกแบบ วิศวกรได้ออกแบบเป็นเข็มเจาะนะ เข็มเจาะ ขนาด 35 เซน หน้าตัดนะครับทีนี้จะเห็นเข็มโผล่มือคือว่า มันเจาะลงไป น่าจะไม่ถึง 10 เมตรน่าจะเป็น 9 เมตรนะครับเห็นเหล็กโผล่มาเมตรหนึ่งนะครับ ลักษณะของเข็มเจาะนะครับถ้าเกิดว่า ยิ่งลึกมันก็ยิ่งดีนะครับ บ้านหลังนี้นะครับออกแบบมา ลึกประมาณ 10 เมตร นะครับเข็มเจาะทุกต้นแค่ต้นเดียวนะครับนะ มีทั้งหมดหลายต้นอยู่นะครับตามที่ตรงนี้อยู่นะครับตามที่หลุมโคลนเนี่ยครับนะมันอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่คือEP ที่แล้วนะครับเรา มาเป็นการวางผังวันนี้เรามาศึกษานะครับ นี่คือหนึ่งหลุมนะครับตรงนั้นคือน่าจะเป็นระเบียง นะครับระเบียงอยู่ข้างบนนะครับ นะครับตรงนี้คือ ในนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นว่าเข็มเจาะอยู่ข้างในนี้นะครับนะ เข็มเจาะอยู่ข้างในนี้ นี่ไงครับ นะเนี่ยเข็มเจาะ นี่คือเข็มเจาะที่เขาเทปูนอย่างนี้นะครับ diameter 35 เซนเข็มกลม นะครับอยู่นี่นะครับนี่ทุกต้นนะครับเขาเทปูน นะครับนี่หนึ่งต้นนะครับไปเรื่อยนะครับตาม ตำแหน่งเสานะฮะตามตำแหน่งเสาทีนี้พอเราเห็นอย่างนี้ถามว่าเอ๊ะต่อไปจะวาง footing ตรงนี้เลยไม่ใช่ครับ เขาจะต้องขุดลงตามในแบบ ตามวิศวกรได้ออกแบบไว้ว่าขุดหลุมเท่าไหร่ นะขุดหลุมเท่าไหร่ว่า footing ไม่ใช่2 เมตรไม่ใช่นะครับนะเขาเข็มเนี่ยเพื่อถ่ายแรงจากอาคารลงมาสู่เข็มนะครับนะเข็มฐานรากเนี่ยรับน้ำหนัก ต่อจากฐานรากลงสู่เข็ม นี่คือเข็มเจาะถามว่าทำไม บ้านหลังนี้ ใช้เข็มเจาะเพราะว่าลองดูพื้นที่ข้างเคียง นะครับมันจะเป็นอาคารบ้านเรือนถ้าเกิดว่าเราใช้ อะไรนะ เป็นเข็มตอกนะมันจะมีการสั่นสะเทือน นะครับตอกที่หนึ่งสั่นสะเทือนจะเกิดอาการร้าวเกิดขึ้นด้านข้าง นะครับเกิดการร้าวทีนี้เราต้องรับผิดชอบอีกใช่ไหมครับนี่เกิดความเสียหายของบ้านข้างเคียง นะครับทีนี้ถ้าวิศวกรก็ได้ออกแบบเกี่ยวกับเรื่องเข็มเจาะมาแทนซึ่งเข็มเจาะนี่จะต้องไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่ ขุดโคลนออกขุดหลุมมา diameter นะครับนะแล้วก็ ทำตะแกรงนะครับตะแกรงยาวมา10 เมตรนะครับ แล้วก็เปลือกปอกด้วยเกลียว นะครับตามวิศวกรคำนวณเรียบร้อยนะครับตามที่หน้างานเจอเนี่ยครับนะถามว่า หลังจาก นะครับเข็มเจาะ เทเสร็จแล้ว เราจะเริ่ม ต่อเมื่อไหร่ รอปูนเซ็ต กี่วัน คำถามนะครับคำถามก็ตอบได้เลยว่าประมาณสัก บางที่นะครับอยู่ที่ชั้นดินข้างล่าง บางที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งบางที่ก็2อาทิตย์ นะครับบางที่ก็3อาทิตย์นะครับแล้วแต่ลักษณะ ดินพื้นที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็สภาพอากาศนะครับตรงนี้ถ้าอากาศแล้งๆประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์สามารถทำขุดเพื่อตัด หัวเสาเข็ม นะครับปลายคัดออกเพื่อจะวาง footing ต่อนะครับตรงนี้ก็ต้องขุดหลุมต่อนะครับต้องใช้รถ JCB มานะครับสุดท้ายท้ายสุดนี่จะต้องก่อนที่เราเคลียร์หลุมเสร็จแล้วนะครับเราต้อง ดึงเส้นผังอีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้ center นะครับ center ของ footing ของเสาตอม่อขึ้นมาอีกรอบเช็คลายให้หมดเพื่อความแม่นยำ ว่าถูกต้องไหมเสาเนี้ย เยื้องศูนย์ไหมนะครับตอนนี้นะครับผมอาจารย์คิดว่านะครับผมคิดว่าเนี่ยน่าจะไม่เยื้องศูนย์ดูแล้วนะครับนะ น่าจะตรงเป๊ะนะครับเพราะว่าเข็มเจาะเนี่ยมันสามารถบังคับได้เลยถ้าเข็มตอกเนี่ยมันจะเยื้องศูนย์เลยในการตอกเนี่ยมันจะฉลับ นะครับเข็มตอกมันจะได้เลยแม่นเลย ป๊อปลงมาเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเรามาดู ปลายๆนะครับจะเห็นว่าหน้างาน นะครับหน้างานมันจะ ไม่เห็น เสาเข็มเลยใช่ไหมครับ มันต่างจากเข็มตอก ถ้าเข็มตอกเนี่ยมันจะโผล่มาใช่ไหมบางต้นมันจะโผล่บางต้นมันก็จะไม่โผล่นะครับในการเช็คโบนะครับเช็คโบเขาเวลาตอกไม่ลงปุ๊บเขาจะวัดเลยข้างล่างขีดเลย ป๊บตอกเลยปึ้ง1 2 3ปึ้ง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 กี่ครั้งโบตรงนั้นตอกไม่เข้าแล้ว ถ้าเข้าอีกก็ตอกอีกเรื่อยๆ จนไม่เข้าจนถึงชั้นดินแข็ง นะครับฉะนั้นจะมี เสาเข็มโผล่มาเยอะๆไม่ดีนะครับเปลือง นะครับอยู่ที่ว่าในการเช็ค สำรวจนะครับการเจาะดินหรือเปล่าถ้าเราไม่สำรวจนี่เราจะ คาดคะเนไม่ได้ว่า พื้นที่ตรงนี้ต้องออกแบบเสาเข็มกี่เมตร นะครับไม่เห็นได้ว่านักศึกษาเห็นได้เลยว่าที่เราเห็นเสาเข็มเนี่ยที่โผล่มาเนี่ย นะครับนั่นหมายแสดงว่าสิ่งที่โผล่มาข้างบนเหนือดินเนี่ย เราต้องตัดทิ้งออกนั่นคือการเวลาเราซื้อนะครับเจ้าของบ้านซื้อ มาต้องซื้อสมมติว่าซื้อมาเข็ม15เมตรนะครับ ตอกเข้าแค่10เมตร นะครับอีก5เมตรโผล่มาถ้าเกิดว่าทุกต้นโผล่มา5เมตรหมดเลยนะศูนย์เปล่า5เมตรคือกับ2ชั้นเลยนะ นะครับอะไรประมาณนี้นี่คือเราตัดเสร็จแล้วเราทิ้ง แต่เราซื้อ15เมตรแต่เราใช้จริงไม่ถึง15เมตร10เมตรเพราะมันเข้า10เมตรสุดท้ายก็ตัดทิ้ง นั่นคือ การใช้คือไม่ได้คำนวณคือเปลืองเลย นะครับท่านั้นในการตอกเสาเข็มเนี่ยนะครับท่านั้นวิศวกรต้องคำนึงถึง ชั้นดินตรงนั้นเป็นยังไง ต้องมีการสำรวจดินเจาะสำรวจดินก่อนนะครับนะแล้วนี้เจาะสำรวจเลยป๊บป๊บป๊บเช็คเลยว่าสุ่มเลย3หลุม นะครับว่าตรงนี้ประมาณ พื้นที่นี้เจาะประมาณลึกเท่าไหร่ถึง ชั้นดินแข็งนะครับท่านั้นจะเอาข้อมูลตัวนี้นะครับไปให้วิศวกร ออกแบบเสาเข็มสมมติว่าที่ตรงนี้10 เมตรนะเอาไปเสาเข็ม10 เมตรไปเลยนะครับ10 เมตรปุ๊บนั่นแหละจะได้แบบไม่ต้อง เปลือง นะนี่คือสิ่งจำเป็นนะครับนะเพราะว่าที่เราตอกเสร็จนะครับเราต้องทิ้งตัดหัวเข็มทิ้งเสร็จได้ ก็ตัดหัวเข็มเสร็จนะครับนะ เปิดหลุมก่อน นะจะไม่ใช่ว่าตัดเลยนะเราเปิดหัวหลุมก่อนว่าวัดเลยว่าเท่าไหร่ นะครับพอตัดแล้วก็ตัดเลยปั๊มเข้าไป นะครับว่าเพราะว่าปลายเข็มก็ต้องอยู่ โผล่มาเหล็กนะครับต้องเกี่ยวกับใช่
ต้องขุดหลุมลึกประมาณเท่าไหร่
นะฮะอยู่ที่ footing footing มันวางเท่าไหร่ตรงนี้วิศวกรรู้สึกว่า เอาแบบประมาณเมตรหนึ่ง นะครับตัวลงไปเมตรหนึ่งจาก ถนนนั้นอิงมาเลยนะจากเนี้ย ลงเลยเมตรหนึ่งคือ footing ทีนี้ก็ต้องตัดก็มาโผล่มาอีก15 เซนหรือ10 เซนนะครับเพื่อให้เห็นเหล็กเพื่อมาเกี่ยวกับฐานราก ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าตัดตรงวางไม่ใช่ผิด มันต้องมีเหล็กของเสาเข็มโผล่มา อย่างน้อย15 เซนหรือ10 เซน นะครับเพื่อมารับมาถ่ายน้ำหนักได้ นะครับตรงนี้ต้องควรระวังนะครับถ้าไอ้นี้มันเอาดีเลยถ้าเข็มเจาะเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก 12นะครับถ้าเป็นเหล็กเสาเข็มเนี่ยมันคือเหล็ก อัดแรงลวดเหล็กอัดแรงต้องควรระวัง บางทีก็คนงานตัดมาเลยขัด เพราะมันตัดกับลูกหมู ใช่ไหมแต่นี่มันเหล็กเสาเข็มเจาะมันใหญ่ มาตัดกันโดนแกล้งก็เลยเห็นแล้วรู้เลยต้องต่อก่อน อันเนี้ยนี่ไม่ต้องเหนื่อยต้องตัดต้องหาหลุมใหม่ตัด แล้วก็เจาะขุดหลุม นะครับทีนี้สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับเสาเข็มกับเสาเข็มเจาะกับเสาเข็มตอก ต่างกันยังไงนะครับ อย่างเช่น การทำงานง่ายก็คือ1เสาเข็มเจาะมันทำงานง่ายกว่านะครับในการตั้งปั๊บอุปกรณ์ขุดอย่างเดียวก็ผลิตเข็มตรงนี้นะครับแล้วก็หย่อนเหล็กเสาเข็มลงมาในหลุมนะครับก็เทเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเข็มตอกเมื่อไหร่ รถเทรลเลอร์จะเข้ามาเลย นะครับหน้างานต้องลำบากดูเด็กเข้ามายังไงนะครับรถเทรลเลอร์รถพ่วงมาจอดตรงนี้มาถ่ายลงมาแล้วต้องดึงมานะ เสาเข็มเจาะตรงนั้นต้องดึงมาลากเพื่อให้เข้าหลุมตรงนี้ เวลาการตอกนะครับเวลาการตอกเนี่ย การตอกเสาเข็มนะหนึ่งก็ต้องควรระวังคือในการตอกเราไม่รู้ว่าข้างล่างเจออะไรนะครับบางทีตอก อาจจะเจอหินตอกไม่เข้าแต่เจอหินแต่หินไม่ใช่หินปูน นะครับมันจะเกิดการทรุดตัวได้ นะครับเพราะมันใช่ชั้นดินแข็ง เพราะเราต้องควรระวังนะครับเพราะว่าหนึ่งเวลาเราตอกเนี่ยเราไม่รู้ว่าข้างล่างที่เราตอกเนี่ยเข็มตัวเนี้ยมาหักหรือเปล่า เกิดอะไรร้าวไหมมันตอกปลายมันอยู่ตรงแต่ข้างล่างเอียงก็มี นะครับเนี่ยเข็มตอกเรามาสามารถที่แบบจะรู้เรื่องได้ฉะนั้นเราเช็คดิ่งให้ได้ นะเช็คดิ่งให้ได้ นะครับสามารถจะเยื้องศูนย์บ้างนู่นนี่บ้าง อะไรประมาณนี้นะนี่คือข้อดี ข้อเสียของงานเข็มที่เราเรียนรู้มาวันนี้นะครับนี่เราก็คือการขุดหลุมเนี่ยคือโคนจากชั้นดินนะครับทีนี้เวลาบริษัทที่เขาทำเสร็จตรงนี้นะครับเขาจะออกใบ cer ให้ ใบของรับรองของงานเข็ม ออกใบออกมาเป็นเรียบร้อยนะครับรับรองงานเข็มเจาะ ในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้นะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้าน2ชั้น นะครับบ้าน2ชั้นนะครับเดี๋ยวนะครับ EP หน้านะครับเดี๋ยวเรามาดู ว่า งานขุดฐานรากนะครับในงานตัดหัวเข็ม เรามาดูกันว่าจะทำกันอย่างไหนนะครับช่างเขามีวิธีทำยังไงนะครับเรามาศึกษาดูนะครับนักศึกษานะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับมีอะไรถามไหม มีอะไรถามไหม
ค่าใช้จ่ายระหว่างเสาเข็มตอกกับเสาเข็มเจาะอันไหนดีกว่า
ค่าใช้จ่ายแถมความแพงใช่ไหม อันนี้มันจะแพงกว่า นะครับเพราะว่า เข็มนี้นะครับในท้องตลาดบางพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ บริษัทเจาะเสาเข็มอยู่ที่ไหน บางเจ้านะครับบริษัท รับประมาณเมตรหนึ่ง 1,500 เมตรหนึ่ง 1,200 เมตรหนึ่ง 1,000 นะครับแล้วแต่สถานที่ แล้วแต่สถานที่ตรงนั้นใกล้หรือไกล นะครับในวันนี้นะครับแต่เลทอยู่ประมาณนี้ นะครับเลทอยู่ประมาณนี้นะครับนะก็ความเสียหายของเสาเข็ม มีไม่มีเลย ความเสียหายในการมาแต่ความเสียหายของเข็มตอก เวลามันมาไม่เกิดความเสียหายหนึ่ง กระทบกระเทือนมาก็ลากมาเข็มเรามาใช่ป่ะมันจะเกิดการร้าวช่วงการเดินทางบ้างหรืออะไร นะครับแต่ว่าเข็มทุกเข็มจะมีการรับประกัน นะเข็มทุกเข็มจะมีรับประกันเข็มตอกมีการรับประกันอยู่แล้วเข็มร้าวแบบไหน นะครับร้าวแบบไหนนะครับอะไรประมาณนี้นะ นี่คือเกร็ด สาระน่ารู้วันนี้เกี่ยวกับงานเข็มนะครับนะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูว่า ช่างเขามาทำ ฐานราก นะครับเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ต้องมาศึกษานะครับ See Channel จะมาศึกษา บ้านหลังนี้จนเสร็จนะครับนะฝากติดตามนะครับในเพจ See Channel และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ